นกไม่ใช่นกหูตลกใหญ่พี่ลึก หนูไม่ใช่หนูมีปีคู่เป็นแขนศึกพอตะวันตกดินโปรยบินหากินไปครั้นแจ้งแสงอุทัยกลับมานอนแน่นผนึก เอาตีนเขี่ยวก้อยเอาหัวห้อยเรียงราวนี่แหละค้างคาวไปกินกล้วยตอนดึกดึก นกไม่ใช่นกหูตลกใหญ่พี่ลึก หนูไม่ใช่หนูมีปีคู่เป็นแขนศึกค้างคาวกินกล้วย กินแมลงกินผลไม้กินไปขี่ไปกระจัดกระจายไพรพฤกษ์ ค้างคาวอยู่ในถ้ำขี้ค้างคาวก็อยู่ในถ้ำมนุษย์เจ้ากรรมขายขี้ค้างคาวไปสร้างตึก